ออกเลยอยู่กูออกเลยอยู่กู
มันอ๊อกเหล็กทุกตัวไอ้สัตว์ มันอ๊อกเหล็กทุกตัวกูเหี้ย
ตัวจ่าฝูงเจอกับกูตัวจ่าฝูงอยู่กับกู
โอเคโอเคโอเค
มึงบอกว่ายาฟันอะไรงี้ง่ายกว่าไหม
ได้เลยโดน
ไอ้เหี้ยกูแม่งไอ้นี่เลย มันก็อ๊อกเหล็กทุกตัวไอ้เหี้ย
กูพม่างงเลยเลขตรงไหนวะ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบไอโอมไอ้เหี้ย
ลืมตัว ไอ้สัตว์ในซิกเกอร์กระจอกกระจอกเลย
อุ้ย กูได้สีชุดเฉพาะอย่างนี้มีอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
นี่ตอนนี้ไอ้เฮ้ย
นี่แหละ
เลย
นี่แหละคุณที่กูรอคอย
ต้องรีบเวลแล้ววะ
โอ้
เดี๋ยวเวลามาก
ใช่ใช่เราบวกเยอะไป
ไอ้เหี้ยหัวหน้าหมู่ไอ้สัตว์เย็ดแม่
สนุกเลยทีนี้ สนุกตรงที่ว่ากูเล่นเป็นสไนได้ด้วยนี่แหละ
นี่หัวหน้าหมู่ครับหัวหน้าหมู่ครับหัวหน้าหมู่หัวหน้าหมู่
แต่ก่อนอื่นกูไปยึดฐานก่อน
หัวหน้าหมู่ฮะ สีน้ำเงินเหรอจำเห็นได้เลย
ไอ้พวกมันได้ตัวแดงได้ตัวฟ้า
มันก็ได้ตัวแดงทั้งคู่ไอ้สัตว์
เอ้ย นี่ตัวฟ้าพี่คนละตัว
ไอ้ข้าโดนเย็นๆนะ
เดี๋ยวนะแล้วไอ้เหี้ยมึงจะมาอยู่หลังกูทำเหี้ยอะไรกูคนสเตลไอ้สัตว์ เอามึงไปกูคนแรกเลยเหรอไอ้เหี้ย
แบบนี้นะระวังด้วยนะ ไม่ใช่มันแก้หวานไปแล้วเร็วจังวะไอ้พวกเหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย
นี่จะวะโอ้โหเยอะคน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 เยอะ
แค่นี้แหละ
ผมอยากจะแบบแปลฮาร์ดสักแป๊บนึงมันจะทันไหม
ทันดิ
มันจะรอดไหมดีกว่า
หมดเราแล้วนะป่าล่างระวัง
อยู่ครบเลยนะ มันอยู่กันครบ
ไอ้ที่เล็กล่าเป็นแยกตายเลยสัตว์เย็ดแม่ไปทำตามหัวหน้าหมู่
หัวหน้ากูยังไม่ตายตั้งชีวิตอีกแล้วนะ
อ้าวไม่อยู่แล้วเลย
เดี๋ยวไปซื้อวานอ่ะ ไอ้ซื้อฮาร์ด
หัวหน้ามือเก็บตัวที่สองกันนะ
เฮ้ยหัวหน้าหมูแบกไงหัวหน้าหมู
หัวหน้าหมูหัวหน้าหมูแบกคนเดียวไม่ไหว พวกมึงช่วยกูด้วย
เออนำเลย
โซ่ยูโซ่ เห็นเหลืองเหลืองเข้าเหลืองเข้าเหลือง
ไปเล่นข้างล่างก็ได้
โอ้ย เหลืองโอ้ย
ตอนแรก
โอ้ยปืนบีมนี่กระจอกที่หายเลยสัตว์
ดอกดี
ระวังแอร์
แยกกันแยกกัน มีเป็นน้ำเฮียเฮียมึง
โอ้ยเฮียเบอร์5โดนไอ้สัตว์
เบอร์5มันกากพี่
เออมันกากกว่าไหนเฮีย
ที่เป็นดาวที่แค่นี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียนั่นไงสัตว์
ยังผมไปเล่นมาเล่นด้วยก็จะเจอพวกปัญญาอ่อนทันที
ยิงกุ๊กยิงกุ๊ก
เฮียละกูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุม
ระวังนะข้างบน
ไม่เป็นไรกูจุกได้อยู่กูจุกได้อยู่ กูเจี๊ยกอยู่กูเจี๊ยกอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เออตัวอยู่อยู่แอลของผม
ไม่เป็นไร
ละชิบหายละชิบหายกูละ
หลบเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออลุมมากดีมาก
ไอ้เหี้ย
ไอ้วัน
เราไม่มีของผ่านใครได้ทำเลยไอ้เหี้ย
กูเนี่ยยังไม่ตายสักชีวิตเลยเฮีย
เพราะผม
วอร์ดมันนี่เลยพี่ โซน
เล่นน้ำก็ได้มั้งนะ
มันปิดหมดเลย
ผมนึกว่า
เราพวกมึงอะโถมไปเลยเดี๋ยวกูรอกัดไอ้นี่ให้
ไอ้วอร์ดตรงเนี้ยผมโดนแก้แล้ว
ไอ้เหี้ยไฮเปอร์เรียนแม่งยิงไม่ตาย
น่าจะปักตรงเนี้ยเพื่อเตรียม
ปืนเบาเกินพี่
กูเข้าใจไอ้เหี้ย
มึงเอาปืนหัวยิงเอามึงเอาปืนหัวยิงเอาปืนหัวฝั่งได้มากกว่า
โอ้ย6แล้วไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์
ถอยมาพี่ถอยมาพี่ไอ้สัตว์พี่ก็ไม่ไหวครับพี่ พี่ครับไอ้สัตว์
อะไรที่ผมเกิดช่วยตรงเล็กตรง
เออมึงกูรอได้กูรอได้มันไม่มีเห็นใครเห็นกูหรอก โอ้โหพวกมึงแม่งก็
14 วิ
ไม่ยังไอ้สัตว์ไม่มันยังกูเลย
รอให้มัน
กูโดนโถมอยู่คนเดียว
กัน
อยู่
แอคจะพอนะ
อย่าติดกันแอคคอต้องให้คนหนึ่งโดนคอแล้วก็ให้ใครแก้ มีใครออก
ว่ามึงไม่ต้องเอาปืนกลสาก็ได้มั้งมึงฟันตรงๆไปเลย เออไอ้เหี้ยง่ายกว่าไหม
วอยเตรียมโดดนะมันดูกระโดด
ยิงไงละ
เดี๋ยวพี่มันมีอันตีให้แต่ผมไม่รู้จะช่วยมันหรือเปล่า
ไอโอมฟันกูไอโอมฟันกู
อุบัติเหตุด้วยอุบัติเหตุด้วย
ไอ้เหี้ย
งั้นกูจะทำหน้าที่ในฐานะคนไม่ตายเลยสักชีวิต
ดีมากครับ
นี่มาครับ
ไอ้คุยอยู่ตรงกู
ไอ้เหี้ยนี่กูไปแล้วเอาเย็ดแผลดาบเซ็ตไม่ทัน ตรงกูมันยิงไปแล้วยิงไปแล้วยิงมันยิงมัน
โอ้โหแม่งมาเต็มเข้าหมู่บ้านไอ้สัตว์ โว้ยเหี้ยเอาไป ไม่เป็นไรกูน่ะสามารถลดภาระให้พวกมึงในการล่อมาตั้ง3คนได้กูขอตายนะที่นี้แล้วกัน
เฮ้ยพี่
ไม่รู้โอเคกูตายละ
หัวหน้าจะลืมเป็นคุณหัวหน้าเลย
แม่ง
ถ้าจะเอาต้องล็อกแล้ว
กูยึดฐานให้ตั้งเยอะมึงก็ไม่แม่งก็ไม่มีใครแบบว่ามา ใจดีส่งแอร์ให้หน่อยเลย เดี๋ยวนะพวกมึงขอร้องโอ้โหถ้ามึงตายกันหมดกูทำไงวะเนี่ยเฮีย
ไปแล้วด้วย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไอโอมโดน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  ได้หนึ่งโอเค
ได้
โอ้กัดตายมือเปล่านี่คือกัดตายทำมืออนาคต
อยู่
ไม่
เออดาวเลยดาวเลยดาว
จะมาระเบิดบ้านเหรอวะ
ไม่กูยังไม่ได้วาง
เกิดบ้านกูเกิดบ้านไม่มันมาบ้านสองตัว
มันถมบ้านพี่มันถมบ้าน
มันมาบ้านมาบ้านเกิดบ้าน
อ๋อ เราก็ของไอ้เหี้ยมันเล่นเราไปเล่นเดี๋ยวไปเล่น ฐานะก็ได้
กูเห็นมันใต้น้ำตรงตัว
บอยรอดม
ก็พี่เอ็ม
วอร์มดอกวอร์มดอกวอร์มดอก
เออ พี่เห็นนี่ยังพี่
สโล กดซิง
ไหวแล้วเหี้ย
ไป
โอ้ย
เดี๋ยวพี่
เหี้ยเอ้ย
รอบดี
เป็นไม่อยากบอกเลย
ไอ้ที่เหลือหายไปไหนวะนู่น เอาแล้วมึงใครมาเล่นมึงไปตายตรงไหนกันเนี่ย
เหี้ยซาสึเกะต้องยอม
กันบ้านไว้อยู่อ่ะ UL ไอ้นี่มาบ้านอ่ะ
จำได้มันมีอยู่ช่วงนึงแม่งมันหาการที่ฟาด
โอเครอด
โอ้ยใครอีกวะไอ้สัตว์แม่
เหมือนนี่ตอนนั้นแม่ง
โอ้ย
ไปยิงกันจนราคาไม่ขึ้น
โอ้ย
โอ้ยขอร้อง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 ทีมทีมทีม ทีมเล่นไม่ไหวแล้วทีมเล่นไม่ไหวแล้วทีมหัวหน้าขอร้องเออนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทีมเลิกแจกแล้วทำประโยชน์ให้กูว่างไอ้เหี้ย
จะตายจะตายแล้วฝากซ้ำหน่อยจะตายแล้วฝากซ้ำหน่อย
กูก็จะตายเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ผมจะตายกับพี่อีกนะเดี๋ยวไปวัน
เออโอเคกูเชื่อ เฮ้ยใครเอาไอ้เหี้ยไอ้เบอร์4เบอร์5ไอ้สัตว์ ทีม โอเคได้มาละ เออ
โอเคเลขห้าเลขห้าเลขห้า
อยู่ไหนไอ้สัตว์จิ้มหลังแม่งไอ้เหี้ย อ้าวเดี๋ยวไอ้เฮฟเวอเรียนไอ้สัตว์
ตาย
ก็ผมเอาชีวิตไปแลกกับ UL ไง ไม่ไหวว่ะ
เอ้ย
แม่งคนรักเป็นล้านในสัตว์
แม่
โอ้โหก็ทำหน้าที่ได้ดีนะกูจะรอดูตอนมึงได้เล่นตัวนี้มึงจะรู้เดี๋ยวกูจะรอ
แม่งไม่ออกของ
ซ้ำมึงอีกทีหนึ่งมา
แม่งเหี้ย
โอเคโอเคโอเค โดนถ่ายโดนถ่ายโดนถ่ายแล้วกัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่นู่นนี่ตรง
โอ้โหของคุณนี่แม่งบอกได้ดีมากเลยเหี้ย
ตรง
เวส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 
ตรงจุด F อ่ะ
โอเค
เวสเวสอะเวสอะพี่เวสอะ
ยิงแล้วแม่งโอ้ยกูยิงทะลุสองตัวว่ะโคตรเทพแต่ไอ้เหี้ยอยู่มาอะไรนี่มันแหลกไอ้ปัด
พี่วิ่งหาหุ่นเหลืองเลยก็ได้
ไม่มันไปไม่ได้กูติด
เอาเห็นแล้ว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 
มันแหลกทั้งหมดเลยโคตรมันเล่นไม่ได้เว้ย
โอเคเลยครับ พอที่หมาย
แบบปาร์ตี้
โอ้ยเหี้ยเราแม่งก็มาอยู่กันกงกู
ไอ้กลางวัน
โอ้ยเย็ดโหด
ก็ตอนเจอก็ได้นะ
กูได้ตัวเดียวอะที่เหลือเล่นไม่ได้ละตายละเหี้ย
ดูเรื่องละ
บอกเล็กเว้ย
ตลกแบบนี้
โอ้โหแหลกก็แหลกไอ้ฝ่ายกูเล็งก็ยากอีก
โอ้โห
เก็บไปชาร์โดชาแมนได้แล้วนะเสือกเอ็กเตอร์เสือกมาชิ่งใส่กูเฉย
มันไอ้เหี้ยมันใช้บิ๊กบล็อกเล็กไอ้เหี้ย
มีติ๊กตรงนี้ต่อตรงนี้
ไปแล้วแม่งมันจะมาล่อผมละใช่ไหม
มึงไปไม่ได้กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
โดนถ่ายรูปโดนถ่ายรูป
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไป
ฟ้าอะไรไม่โดน
โอเค
โอ้
ไม่มีแต่ภาพมุกจริง
โคตรเออนั่นแหละ
ไม่เป็น
มีแต่ท่าที่
ช่วยเพื่อน
โดนแล้ว
ฮะดาบฟันได้ทีเดียวไอ้สัตว์
ดาบมันฟันได้ทีเดียวดิครับคุณคอส200มันจะเอาฟันสองทีเลยเหรอพี่
ไม่ได้หุ่นแดงนะถ้าหุ่นแดงมาได้สองที
มันเล่นหุ่นฟ้า
ไม่หุ่นแดงครับไปชั้นแดงกันได้สองที
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ละโอ้โหเหี้ยคือคนเล่นเกมเหี้ยนี่มึงจะแหลกกันทุกคนเลยเหรอ ปวดหัวเลย
ไอคนเกินหลักสุดน่าจะเป็นไอจาโคเบียส ทับลายทับลายไม่ได้ทันทีละ
ไอ้เหี้ยมึงแหลกขนาดนี้ใครจะมายิงโดนวะกูถามหน่อยเถอะไอ้สัส
เข้าเจอ รอซ้อนหน่อยมาหลังเป็นล้านเลย
ตายละ
ที่ทรงเกมมันดีขึ้นหรอ ไม่
แต่ตายวะแต่ตายวะเห็นละเห็นแล้ว enemy spotted
แม่งมาข้างหลัง มันเหลือนิดเดียวมันเหลือนิดเดียวมันเหลือนิดเดียวโอ้ยเหี้ย
ตาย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 อยู่มาอยู่มา
โอ้ยกูโดนลุมอีกแล้วไอ้สัตว์
เหี้ย
มึงจะเอาให้มันคอสแบบบาจินอเลยไง
เหี้ย
โอ้ย
โอ้ทหาร โอ้เก็บ
ใช่สเปกเตอร์ไม่ค่อยเอาอะไรเลย น่าจะดีที่หลังแล้วเขากลับตัวกลับใจ
โอ้โหเหี้ยติด
โอ้ตัวถ้าแม่งได้ตัวถือบาซูก้ามันจะไม่มีปืนกลคู่ให้เต้า
มันหายหมดเลยว่ะ
ไม่มันไม่ใช่ตัว2ดิอันนี้มันตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันไม่มีปืนกลคู่อยู่แล้ว
มันบอลตัวนี้ตัวหนึ่ง
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเลิกเรียกร้องกับหุ่นคอส200ที
ซึม